สวัสดีค่ะนักศึกษาและท่านผู้ฟังคะ รายการที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้เป็นรายการเพื่อการศึกษาประกอบชื่อวิชา สี่หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง กฎหมายแพ่งสามครอบครัวมรดกของสาขาวิชานิติศาสตร์ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องพินัยกรรม ผลิตรายการโดยสำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ นักศึกษาและท่านผู้ฟังคะวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ปรียาวิศาลเวชท่านเป็นประธานคณะกรรมการกลุ่มปรับปรุงชีวิชา สี่หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง กฎหมายครอบครัวมรดกสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะมาเป็นวิทยากรนะคะและในวันนี้ท่านก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของพินัยกรรมซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับหลักทั่วไปพินัยกรรมนะคะแบบของพินัยกรรมผลของพินัยกรรมซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นนะคะไปฟังบรรยายจากรองศาสตราจารย์ปรียาวิศาลเวชได้เลยค่ะ
ประเด็นที่สำคัญในหน่วยนี้เนี่ยก็คือต้องทำความเข้าใจว่าพินัยกรรมเนี่ยจะต้องทำให้ถูกต้องตามแบบ นะซึ่งสำหรับในประมวลกฎหมายแพ่ง และพาณิชย์ของเราเนี่ยมีทั้งหมดห้าแบบ และก็ถ้าหากว่าไม่ทำให้ถูกต้องตามแบบพิธีของของแต่ละชนิดเนี่ยก็มันจะมีผลทำให้พินัยกรรมนั้นตกเป็นโมฆะในมาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ก็จะบัญญัติเอาไว้โดยชัดเจนทีนี้ก็จะมาดูว่าในแต่ละแบบเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเริ่มจากแบบแรกคือพินัยกรรมแบบธรรมดาก่อนอันนี้จะอยู่ใน มาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก นะคะว่าพินัยกรรมแบบธรรมดาต้องทำอย่างไรบ้างแต่ก่อนอื่นต้องกลับไปดูว่าแล้วพินัยกรรมมันคืออะไรนะคะในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก นั่นเองซึ่งเป็นแม่บทนะในหมวดในลักษณะของเรื่องพินัยกรรมนี้นะคะว่าเป็นเรื่องที่บุคคลเนี่ยจะแสดงเจตนาโดยพินัยกรรมกำหนดการเผื่อตายนะคะในเรื่องทรัพย์สินของตนเองหรือในการต่างๆอันจะเกิดให้เป็นผลบังคับได้ตามกฎหมายเมื่อตนตายแล้วก็ได้เพราะนั้นความสำคัญของพินัยกรรมก็คือจะต้องเป็นเรื่องการแสดงเจตนากำหนดการเผื่อตายนะอาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สินของตนเองหรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นใดก็ได้ทั้งสิ้นเลยนะคะนี่เป็นเจตนาของของผู้ทำพินัยกรรมซึ่งกฎหมาย บัญญัติไว้ว่าเป็นเรื่องของการทำโดยถือว่าเป็นคำสั่งครั้งสุดท้ายที่กำหนดเอาไว้นะคะในเรื่องของพินัยกรรมแบบธรรมดามาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก บอกว่าจะทำตามแบบนะ ที่กำหนดเอาไว้ก็ได้ก็คือต้องทำเป็นหนังสือลงวันเดือนปีในขณะที่ทำและผู้ทำพินัยกรรมนั้นจะต้องลงลายมือชื่อไว้ต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนพร้อมกัน ซึ่งพยานสองคนนั้นต้องลงลายมือชื่อรับรองลายมือชื่อของผู้ทำพินัยกรรมไว้ในขณะนั้นนะคะความสำคัญของพินัยกรรมแบบธรรมดานี้นะคะก็คือผู้ทำพินัยกรรมนี้อาจจะ ไม่จำเป็นจะต้อง ทำด้วยตัวเองก็ได้อาจจะเขียนหนังสือไม่เป็นแต่ความสำคัญก็คือว่าจะต้องมีพยานอย่างน้อยสองคนซึ่งอยู่ในที่นั้นในขณะที่ทำพินัยกรรมนั้นเพื่อพยานนั้นจะต้องลงลายมือชื่อเอาไว้นะคะเป็นการรับรอง ผู้ทำพินัยกรรมเพราะว่าอาจจะเป็นกรณีที่อาจจะต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือเพราะว่าถ้าหากว่าเขียนหนังสือไม่เป็นเซ็นชื่อไม่เป็นนะก็จะต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือนั่นคือจำเป็นจะต้องมีพยานนะคะที่อย่างน้อยสองคน รับรองไว้แล้วส่วนในคุณสมบัติของพยานในพินัยกรรมซึ่งเดี๋ยวจะว่าต่อไปนะคะประเด็นสำคัญก็คือคนที่จะเป็นพยานในพินัยกรรมได้นั้นจะต้องลงลายมือชื่อเป็นนะคะอันนี้จะไม่ยอมให้พิมพ์ลายนิ้วมือนะจะยอมให้เฉพาะตัวผู้ทำพินัยกรรมในกรณีของการทำพินัยกรรมแบบธรรมดาเท่านั้น นะ ในวรรคสองของมาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก พูดถึงเรื่องการขุดลบตกเติมหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างอื่น นะฮะในพินัยกรรมแบบธรรมดานี้นะถือว่าจะ การแก้ไขขุดลบตกเติมนั้นจะไม่สมบูรณ์นะถ้าหากว่าไม่ได้ทำอย่างเดียวกับการทำพินัยกรรมนะในวรรคต้นนั่นคือหมายถึงว่าเมื่อจะมีการแก้ไขขุดลบตกเติมอะไรยังไงตรงไหนก็แล้วแต่ก็จะต้องมี ลายมือชื่อของผู้ทำพินัยกรรมพร้อมด้วยลายมือชื่อของพยานอย่างน้อยสองคนนะคะที่ ลงลายมือชื่อไว้รับรองลายมือชื่อของผู้ทำพินัยกรรมไว้ด้วยนะนี่คือความสำคัญของ พินัยกรรมแบบธรรมดานะคะที่ให้ความสำคัญว่าผู้ทำพินัยกรรมอาจจะไม่ต้องเขียนหรือทำด้วยตัวเองอาจจะมีผู้อื่นเขียนให้พิมพ์ให้ก็ได้แต่ว่าความสำคัญคือพินัยกรรมแบบนี้ต้องมีพยานอย่างน้อยสองคนเป็นประเด็นที่สำคัญนะและพยานนั้นก็ต้องมีคุณสมบัติที่จะเป็นพยานได้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะต่างจากพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ นะซึ่งในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะพูดถึงพินัยกรรม แบบเขียนเองทั้งฉบับว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ว่าถ้าใครที่จะทำพินัยกรรมแบบนี้เนี่ยต้องเขียนหนังสือเป็นไม่งั้นทำพินัยกรรมแบบนี้ไม่ได้นะคะกฎหมายเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยว่าเป็นเอกสารเขียนเองทั้งฉบับนะเพราะผู้ทำพินัยกรรมจะต้องเขียนด้วยมือตนเองซึ่งข้อความทั้งหมดทั้งวันเดือนปีแล้วลงลายมือชื่อของตนนะพินัยกรรมแบบนี้ไม่ต้องการพยานนะกฎหมายไม่ได้ไม่ได้บัญญัติว่าจำเป็นจะต้องมีพยานอย่างน้อยสองคน ลงลายมือชื่อรับรอง ผู้ทำพินัยกรรมเอาไว้เหมือนอย่างเช่นพินัยกรรมแบบธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าหากว่าถามว่าถ้ามีเกิดมีพยานขึ้นมาเสียไหมพินัยกรรมเสียไหมก็ไม่เสียนะคะ แต่ว่าความสำคัญก็คือว่ามันต่างจากพินัยกรรมแบบธรรมดาก็คือว่าเป็นพินัยกรรมที่ผู้ทำพินัยกรรมต้องเขียนด้วยลายมือตัวเองทั้งฉบับนะในวรรคสองก็พูดอีกว่าการขูดลบตกเติมหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นซึ่งพินัยกรรมย่อมไม่สมบูรณ์ คำว่าย่อมไม่สมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงว่าการขุดลบตกเติมไม่สมบูรณ์นะคะเว้นแต่ผู้ทำพินัยกรรมนั้นจะได้ทำด้วยมือตนเองและลงลายมือชื่อกำกับไว้ ความสำคัญของการเป็นพินัยกรรมเขียนเองทั้งฉบับก็คือบทบัญญัติในมาตราเก้า นะคะจะไม่นำมาใช้บังคับแก่พินัยกรรมที่ทำขึ้น ตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ก็คือไม่สามารถที่จะมีการลงลายพิมพ์นิ้วมือแทนการลงลายมือชื่อหรือทำแกงใดหรืออะไรทั้งสิ้นนะนี่คือความสำคัญของพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า พินัยกรรมที่บอกว่ามีทั้งหมดห้าแบบนะคะในประเด็นที่ จะวัดกันในเรื่องว่า นักศึกษาเข้าใจในเรื่องพินัยกรรมแบบธรรมดากับแบบเขียนเองทั้งฉบับนั้นว่ามีความต่างกันตรงไหนอย่างไรเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าในพินัยกรรมแบบอื่นๆนั้นไม่ว่าจะเป็นพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมืองพินัยกรรมแบบเอกสารลับหรือพินัยกรรมแบบทำด้วยวาจานะคะ ในกรณีของพินัยกรรมพวกนั้นเนี่ยจะมีพนักงานเจ้าหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น ในการที่จะผิดผิดพลาดเนี่ยจะจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะผิดพลาดน้อยนะคะแต่ว่าไอ้แบบธรรมดากับแบบเขียนเองทั้งฉบับเนี่ยนะสามารถทำได้เองเพราะฉะนั้นจึงต้องอทำความเข้าใจให้ดีว่าว่า ทำได้อย่างไรแล้วก็มีแบบพิธีที่จะต้องทำอย่างไรให้ให้เคร่งครัดไม่งั้นก็จะเป็นเรื่องของอทำให้พินัยกรรมตกเป็นโมฆะได้นะคะ ในส่วนของพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมืองนะก็เป็นเรื่องที่มาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด บัญญัติว่าผู้ทำพินัยกรรมต้องไปแจ้งข้อความที่ประสงค์จะให้ใส่ไว้ในพินัยกรรมเนี่ยแก่ กรมการอำเภออันนี้เป็นคำในกฎหมายเก่านะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็คือในอำเภอนี่แหละนะคะในต่างจังหวัดนะในกรุงเทพมหานครก็คือที่ ผู้อำนวยการเขตหรือผู้ที่รักษาราชการแทนนะคะต่อหน้าพยานอีกอย่างน้อยสองคนพร้อมกัน นะคะแล้วพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะจดข้อความผู้ทำพินัยกรรมแจ้งนั้นให้จดลงไว้แล้วก็อ่านข้อความให้ฟังนะคะ นั่นคือในเรื่องของผู้ทำพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมืองนะก็จะมีบทบัญญัติที่ว่าจะต้องทำอย่างไรนะมีพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยจะควบคุมกำกับอยู่ตลอดนั้นก็จะไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องของความผิดพลาดคือถ้าจะมีความผิดพลาดอะไรก็คงจะต้องเป็นเรื่องของ การปฏิบัติของพนักงานเจ้าหน้าที่ซะนะเพราะเป็นคนที่รู้ระเบียบนี้ดีอยู่นะคะ แล้วก็ การทำพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมืองอาจจะไปทำนอกที่ทำการ ก็ได้อันนี้ก็จะเหมือนกับเรื่องของการจดทะเบียนสมรสว่าถ้ามีการร้องขอว่าให้ไปทำ ข้างนอกที่ทำการก็สามารถทำได้กฎหมายก็เปิดช่องไว้ให้นะคะหรือถ้าจะทำเป็นอีกแบบหนึ่งคือพินัยกรรมแบบเอกสารลับ นะคะ ก็จะมีอยู่บัญญัติอยู่ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะว่าผู้ทำพินัยกรรมนั้นต้องลงลายมือชื่อในพินัยกรรมแล้วต้องผนึกพินัยกรรมนั้นก็คือเมื่อมีข้อความว่าจะ กำหนดการเผื่อตายของตนไว้ในเรื่องใดๆแล้วนะคะลงลายมือชื่อในพินัยกรรมนะคะมีวันเดือนปีที่ถูกต้องผนึกพินัยกรรมแล้วลงลายมือชื่อที่รอยผนึกนะคะอันนี้ก็จะเป็นบทบัญญัติที่บอกขั้นตอนในการทำพินัยกรรมแบบเอกสารลับอยู่ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะแล้วก็เอาพินัยกรรมที่ผนึกนั้นไปแสดงนะคะต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็พยานอีกอย่างน้อยสองคนและเป็นการไปให้ถ้อยคำแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยเป็นพินัยกรรมนะคะ นะถ้าหากว่าเป็นพินัยกรรมที่ผู้ทำพินัยกรรมไม่ได้เขียนเองโดยตลอดก็จะต้องแจ้งนามและภูมิลำเนาของผู้เขียนให้ทราบด้วย นะซึ่งเมื่อกรมการอำเภอในที่นี้ก็คือในอำเภอหรือผู้รักษาราชการแทนหรือผู้อำนวยการเขตหรือผู้รักษาราชการแทนนะคะที่มีหน้าที่ก็จะจดถ้อยคำของผู้ทำพินัยกรรมวันเดือนปีที่นำพินัยกรรมมาแสดงไว้บนซองและประทับตราตำแหน่ง นะคะแล้วก็จะมีให้ผู้ทำพินัยกรรมและพยานลงลายมือชื่อทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัตินะคะ ในกรณีของถ้าหากว่าถามว่าผู้ทำพินัยกรรมเป็นใบ้และหูหนวกหรือพูดไม่ได้และประสงค์จะทำพินัยกรรมก็จะทำเป็นแบบเอกสารลับนะคะอาจแต่ถ้าถ้าหากว่าเขียนหนังสือเป็นก็อาจจะให้เขียนด้วยตัวเองบนซองต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็พยานด้วยนะคะ พนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะจดเอาไว้บนซองเป็นสำคัญว่าได้มีการปฏิบัติตาม ที่กฎหมายบัญญัติแล้วนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของพินัยกรรมแบบเอกสารลับนะคะ ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง พูดถึงเรื่องของว่าพินัยกรรมที่ทำเป็นแบบเอกสารฝ่ายเมืองก็ดีหรือเป็นแบบเอกสารลับก็ดีนะคะพนักงานเจ้าหน้าที่ก็คือกรมการอำเภอนี้จะเปิดเผยแก่บุคคลใดไม่ได้ในระหว่างที่ผู้ทำพินัยกรรมยังมีชีวิตอยู่ นะคะและผู้ทำพินัยกรรมนั้นก็จะเรียกให้กรมการอำเภอนั้นส่งมอบพินัยกรรมนั้นแก่ตนในเวลาใดๆก็ต้องส่งมอบให้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมืองและเอกสารลับนอกนั้นยังมีพินัยกรรมที่อาจจะ มีพฤติการพิเศษ นะที่บุคคลที่อาจจะไม่สามารถจะทำพินัยกรรมตามแบบอื่นที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม นะคะก็มีทางออกไว้ให้เช่นอาจจะตกอยู่ในอันตรายใกล้ความตายนะคะหรือเวลาที่มีโรคระบาดหรือในสงครามนะเขาก็อาจจะทำพินัยกรรมด้วยวาจาได้นะก็จะมีข้อกำหนดว่าจะต้องแสดงเจตนานะคะกำหนด ข้อพินัยกรรมนะกำหนดการเผื่อตายเอาไว้ต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนซึ่งอยู่ พร้อมกันณที่นั้นนะคะแล้วพยานสองคนนั้นก็จะต้องไปแสดงตนต่อกรมการอำเภอโดยไม่ชักช้าแล้วแจ้งข้อความที่ผู้ทำพินัยกรรมได้สั่งไว้ด้วยวาจานั้นนะพร้อมทั้งวันเดือนปีสถานที่ที่ทำพินัยกรรมพร้อมทั้งพฤติการที่พิเศษนั้นไว้ด้วยว่าทำไมถึงทำพินัยกรรมตามแบบธรรมดาปกติไว้ไม่ได้นะคะเมื่อกรมการอำเภอ ได้รับทราบแล้วก็จะจดข้อความที่พยานมาแจ้งนั้นไว้นะโดยพยานสองคนนั้นต้องลงลายมือชื่อ นะคะหรือถ้าจะให้ในกรณีของพินัยกรรมทำด้วยวาจานี้นะจะยอมให้พยานนั้น ทำให้เสมอกับการลงลายมือชื่อได้นะแต่ว่าต้องเป็นเรื่องการลงลายพิมพ์นิ้วมือแล้วมีพยานอีกสองคนรับรองนะคะจะไม่ยอมให้ลงแกงใดนะคะอันนี้ก็เป็นบทยกเว้นในเรื่องของการทำพินัยกรรมในพฤติการพิเศษ นะคะ ในกรณีของผู้ทำพินัยกรรมที่ไม่สามารถเซ็นชื่อได้ลงลายมือชื่อได้เองอันนี้ก็ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ก็จะบัญญัติเอาไว้เหมือนกันว่าจะสามารถที่จะ ทำให้เสมอกับการลงลายมือเซ็นชื่อได้ก็แต่ด้วยการลงลายพิมพ์นิ้วมือโดยมีพยานลงลายมือชื่อรับรองไว้ด้วยสองคนในขณะนั้นเท่านั้นนะคะจะไม่ยอมให้ลง แกงใดนะคะนั่นคือ ข้อยกเว้นในเรื่องของการที่จะทำให้มีการ เสมอกับการลงลายมือชื่อได้ในกรณีได้นะคะ และอย่างที่กล่าวให้ฟังตั้งแต่ต้นแล้วว่าในกรณีของคนที่จะเป็นพยานในพินัยกรรมนั้นต้องลงลายมือชื่อเท่านั้นนะคะไม่ยอมให้มีข้อยกเว้นในเรื่องการลงลายพิมพ์นิ้วมือหรือทำแกงใดหรือมีประทับตราอะไรทั้งสิ้นนะนอกเหนือจากข้อยกเว้นในเรื่องของ พินัยกรรมทำในพฤติการพิเศษอย่างที่กล่าวมาแล้ว และถ้าหากว่าเป็นคนในบังคับของไทยคือคนคนไทยเนี่ยนะคะถ้าจะไปทำพินัยกรรมในต่างประเทศนะจะทำยังไงในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะบอกว่าอาจจะทำตามแบบซึ่งกฎหมายของประเทศที่ทำพินัยกรรมบัญญัติไว้นะคะหรืออาจจะทำตามแบบที่กฎหมายไทยบัญญัติไว้ ก็ได้นะคะแล้วก็อำนาจหน้าที่ของกรมการอำเภอตามที่กฎหมายกำหนดก็จะเป็นหน้าที่ของพนักงานทูตหรือกงสุลฝ่ายไทยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ กฎหมายเปิดช่องเอาไว้ให้ ตอนนี้ข้อความที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของพยานในพินัยกรรมนะคะพยานในพินัยกรรมเนี่ยนะ จะมีบทบัญญัติที่สำคัญอยู่ในเรื่องของมาตรา หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบสาม นะคะว่า ผู้เขียนหรือพยานในพินัยกรรมนะคะจะเป็นผู้รับทรัพย์ตามพินัยกรรมนั้นไม่ได้นะคะแล้วก็ให้ใช้บทบัญญัติในวรรค ต้นเนี่ยบังคับกับคู่สมรสของผู้เขียนหรือพยานในพินัยกรรมด้วยนะคะอันนี้สำคัญนะเป็นข้อสอบอัตนัยอยู่เนืองๆว่าต้องทำความเข้าใจว่า เป็นพยานในพินัยกรรมได้แต่ว่าจะเป็นผู้รับทรัพย์นะตามพินัยกรรมไม่ได้แต่ไม่ได้มีผลทำให้พินัยกรรมเป็นโมฆะอย่างใดเลยนะคะพินัยกรรมจะเป็นโมฆะหรือไม่นะอยู่กับว่าได้ทำถูกแบบตามที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่นะคะไม่ได้เกี่ยวกันกับในเรื่องว่าถ้าหากว่ามีข้อกำหนดให้ผู้เขียนหรือพยานหรือคู่สมรสของบุคคลเหล่านี้เป็นผู้รับทรัพย์ตามพินัยกรรมแล้วนะคะจะทำให้พินัยกรรมเป็นโมฆะไม่ได้ทำให้พินัยกรรมเป็นโมฆะเป็นแต่เพียงว่าเขาจะไม่มีสิทธิ์รับทรัพย์ตามข้อกำหนดในพินัยกรรมเท่านั้นเอง นะคะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญนอกจากนั้นยังมีอยู่ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อย เจ็ดสิบเอ็ด นะคะอีกก็คือว่า เมื่อเอ่อถ้าหากว่าเป็นบุคคลที่เอ่อเป็นผู้เขียนพินัยกรรมซึ่งไม่ใช่ตัวผู้ทำพินัยกรรมเองแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะต้องระบุว่าเอ่อตัวเองเป็นผู้เขียนพินัยกรรมแล้วลงลายมือชื่อไว้และถ้าหากว่าเป็นทั้งผู้เขียนและเป็นพยานก็จะต้องเขียนข้อความระบุไว้ด้วยว่าตนเป็นพยานด้วยต่อท้ายลายมือชื่อของตนเหมือนกันนะคะเพื่อให้ทราบว่าเป็นทั้งอยู่ในฐานะทั้งผู้เขียนและพยานนะคะ ประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของคุณสมบัติของคนที่จะเป็นพยานในในการทำพินัยกรรมก็คือมันในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ บัญญัติเอาไว้ชัดเจนว่าบุคคลซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะเป็นพยานในพินัยกรรมไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าไอ้ที่ว่าไม่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนี่อาจจะมีสองอย่างก็คืออายุยังไม่ครบยี่สิบหรืออาจจะ การบรรลุนิติภาวะอาจจะเป็นการบรรลุนิติภาวะโดยการสมรสได้เพราะนั้นจะต้องเข้าใจความสำคัญที่ว่าผู้ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยคือใครนะคะนอกจากนั้นบุคคลวิกลจริตหรือบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถก็อยู่ในข้อห้ามนะคะว่าไม่สามารถเป็นพยานในพินัยกรรมได้นะหรือบุคคลที่หูหนวกเป็นใบ้นะคะหรือตาบอดทั้งสองข้างนะเน้นว่าทั้งสองข้างเพราะนั้นถ้าหากว่าบอดเพียงแค่ข้างเดียวก็ยังอาจจะเป็นไม่อยู่ในข้อห้ามยังสามารถที่จะเป็นพยานในพินัยกรรมได้ประเด็นสำคัญก็คือทำไมกฎหมายห้ามก็คือว่าถ้าเป็นผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็คือหมายถึงว่ายังไม่มี วุฒิภาวะนะคะเพียงพอในการที่จะมาเป็นพยาน ในการทำพินัยกรรมให้ใครเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการกำหนดการเผื่อตายของคนอาจจะเป็นเรื่องของการจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินของผู้นั้นไปนะคะก็เลยบอกว่าคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะน่าจะยังมีวุฒิภาวะที่ไม่พอหรือคนที่วิกลจริตหรือ ศาลศาลสั่งให้เป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถเนี่ยนะคะก็ น่าจะเป็นปัญหาถ้าหากว่าจะไปนั่งเป็นพยานในการทำพินัยกรรมให้ใครนะคะเช่นเดียวกับผู้ที่หูหนวกหรือเป็นใบ้ นะคะอันนี้ก็เป็นบทบัญญัติที่ห้ามเอาไว้ ค่ะก็เป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับในเรื่องของ พินัยกรรมนะที่ สำคัญในหน่วยที่สิบสองนี้ค่ะ
วันนี้ทางรายการขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ปรียาวิสารเวชเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรค่ะ สุภพรช่างเริญกุลประสานงานจัดทำบทและกำกับรายการกอลักษณ์พิพัฒน์จำเริญกุลควบคุมเสียงรองศาสตราจารย์สาธิตวิมลคุณารักษ์ควบคุมการผลิตรายการและดิฉันอุดมศรีทรัพย์มานันท์ดำเนินรายการค่ะพบกันใหม่ในรายการหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ